ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงข่าวสารเพิ่มเติมทุกคนการแจกฟรีแจกหนักแบบจัดเต็มนะครับทุกคน บอกเลยว่าแจกหนักจริงๆนะครับก็มีข่าวสารยังไงกันบ้างในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีการแจกฟรีแบบหนักๆแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นการฉลอง เจ็ดร้อย ล้านดาวน์โหลด หรือว่า เจ็ดร้อย million download celebration นะครับ เริ่มที่อย่างแรกคือในส่วนของการแจกฟรี ห้าพัน eFootball Point นะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์นะครับทุกคนที่เข้ามาให้แลกฟรีเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนก็คือลีออนกอเรสกาจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เข้ามาให้แลกฟรีด้วย item point คนหรือว่าแต้ม point ห้าพัน eFootball Point นี่นะครับวันนี้ก็รอรับกันได้เลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งแจกฟรีนะครับคนและก็สามารถแลกนักเตะได้ฟรีนั่นเองนะครับ ต่อมาคือทางฝั่งของเนี่ยทุกคน เจ็ดร้อย million download เช่นกันนะครับ ทุกคนก็มีรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ เป็น Special Login Bonus ครับทุกคน Line Update Player of the Week Booster สาม Week นะครับทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นการเปิดแพ็คฟรีนะครับทุกคนหรือไม่ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับ และต่อมาข่าวดีก็คือเนี่ยทุกคนการแจกตำนานฟรี ยี่สิบเอ็ด ครั้งครับทุกคนหรือว่า Epic Worldwide Club วันละ หนึ่ง ครั้งทุกคนทั้งหมดก็คือ ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด ครั้งเลยด้วยกันนะครับ รวมไปถึงการแจกทองฟรีและก็รายละเอียดเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับ และนี่คือหน้าตาคร่าวๆของตำนานที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาให้เปิดฟรี ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ยี่สิบเอ็ด วันนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าใน ยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้นะครับ อย่างน้อยก็ต้องมี หนึ่งถึงสอง ตัวแน่นอนนะครับ ที่เราจะเปิดได้ Epic นะครับ เพราะว่าโอกาสมันเยอะมากๆนะครับสำหรับการแจกฟรี Item Change Deal ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด ครั้งนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวยังไงมาทำการลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับการแจกตำนานฟรีทุกคนและต่อมาคือในส่วนของ Player of the Week นะครับวันนี้ก็มีภาพหลุดออกมาแล้วนะครับสำหรับแพ็คของวันนี้ก็คือเป็นโมเมซาร่า booster แค่คนเดียวนะครับคนแล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นนักเตะของ Player of the Week แบบธรรมดานั่นเองนะครับ สำหรับรายละเอียด Player of the Week ก็คือนำทัพโดยโรดี้ครับทุกคนเตโอเฮอร์นันเดสนะครับทุกคนแล้วก็มีเดียบี้ทุกคนโมเมซาร่าแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับสำหรับนักเตะของ Player of the Week ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตวันนี้นะครับ ก็ทำการอัปเดตให้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนเลยกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมาทำการลงรายละเอียดเจาะลึกแล้วก็สรุปให้อีกทีแล้วกันนะครับว่ามีการแจกฟรีอะไรกันบ้างนะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.